ร่วมปันฝันโดย Diamond Blue ผงเง่าบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง ทิพยประกันภัย สนุก .com เติมความสนุกในทุกวันของชีวิต
โอ้โห คุณผู้ชมคะซียังร่วมลุ้นไปกับน้องเจเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างแต่เห็นแล้วผลลัพธ์ ผลจากการใช้เทคโนโลยีของโรงพยาบาล World Medical Center มาช่วยชีวิตของเด็กคนหนึ่งให้มีชีวิตกลับเป็นปกติสุขได้ซีว่ามันเป็นอะไรที่ประเมินค่าไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณทางโรงพยาบาลด้วยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือกับทางรายการ แล้วก็มอบชีวิตใหม่ให้กับน้องเจค่ะ
พรุ่งนี้ยังมีความหวังใหม่
ผมกำลังทดสอบการมองเห็นของเขาอยู่นะครับว่าถ้าเกิดมาทางข้างๆจะเป็นของเก่านี่สังเกตได้ไหมครับว่าเขาจะแบบ เอียงๆอย่างนี้นะคุณแม่ใช่ไหมฮะ อันนี้มาตรงๆเห็นนะนี่มองตรงๆแล้วคอไม่เอียงนะคุณแม่ครับ เห็นอาการความเปลี่ยนแปลงไหม
เห็นค่ะ
แม่สังเกตเห็นอะไรบ้างครับ
ลูกเดินคอไม่เอียงค่ะ
อืม
ลูกตรงๆไม่ต้องเราไม่ต้องจับ บางทีต้องจับไม่งั้นจะเดินชน
อืม รู้สึกยังไงบ้างที่ตอนที่คุณหมอจะเปิดตาออก
ก็ ตื่นเต้นนะคะ <chuckles> คิดว่า ไม่จะถึงขนาด100ขนาดนี้นะคะแต่พอเปิดมาแล้วก็ ดีใจมากแทนลูกนะคะที่ลูกหาย 100%
หล่อขึ้นไหม
หล่อค่ะ
แต่คุณหมอก็บอกทุกอย่างแล้วไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้นสบายใจได้แล้วเพราะว่าหลังการผ่าตัดระหว่างการผ่าตัดก็ไม่มีอะไรต้องห่วง
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังการผ่าตัดคุณหมอเห็นผลแล้วก็ทุกอย่างก็ปลอดภัย
ค่ะ
ครับผมก็มีแค่การนัดน้องมาดูความเคลื่อนไหวเรื่อยๆเป็นระยะระยะคุณแม่ก็คงจะประมาณ1อาทิตย์ก่อน
ใช่ค่ะ ค่ะ
หลังจากนั้น ก็จะหล่อขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ทุกคนสบายใจแล้วครับไม่มีอะไรต้องห่วงทุกอย่างปลอดภัยดีมากอีกหน่อยเจก็จะหล่อขึ้นเรื่อยๆขอบคุณนะครับที่ติดตามให้กำลังใจน้องเจของผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้เป็นน้องเจของพวกเราทุกคนแล้วน้องคงมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็ยิ้มได้มากขึ้นแต่ยังเหวี่ยงเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย เจเล่นได้แล้วอันเนี้ยมากด
อยู่อีกไม่ไกล ไม่นาน ฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมายอยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่
เรามารวมพลังปลุกกระแสการทำดี ด้วยการโพสต์ภาพของคุณในนิยามของการให้ ผ่าน Instagram เนี่ยแหละค่ะ แล้วติดแท็กทำดี TUMDEE คุณผู้ชมเชื่อซีไหมคะว่าซีก็ทำรายการมานานนานนะคะ แต่ว่าเราก็เคยเห็นรายการเป็นเหมือนกับแค่พื้นที่ในการบอกเล่าเรื่องที่เราอยากจะบอก แต่รายการปันฝันปันยิ้มไม่เหมือนเดิมค่ะ รายการปันฝันปันยิ้มเป็นช่องทาง ให้เราทุกคนที่กำลังดูรายการนี้อยู่ สามารถยื่นมือเข้าช่วยเหลือ ไปจนถึงถ้าคุณเห็น ไม่ว่าจะเป็นสภาวะการไหนของน้องคนนั้นน้องคนนี้ หรือเรื่องราวต่างๆในสังคม ร่วมกันแชร์เข้ามาเผื่อเราจะช่วยกันแก้ปัญหาสังคม เราต้องมาช่วยกันปันฝันปันยิ้มค่ะ แล้วสังคมจะได้น่าอยู่มากขึ้น คุณผู้ชมสามารถติดตามชมตอนอื่น ๆ ที่เราไปช่วยเหลือคนนะคะ ผ่านทางรายการปันฝันปันยิ้ม ทีมงานทำงานหนักมากจริง ๆ ค่ะ อยากได้กำลังใจจากทุกคนนะคะ รายการนี้สามารถชมย้อนหลังได้ที่sanook.com/ปันฝันปันยิ้มค่ะ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ เราจะไปช่วยใครอีก และมีใครที่ต้องการความช่วยเหลือ เราจะสามารถปันฝันปันยิ้ม ให้กับพวกเขาเหล่านั้นได้มากแค่ไหน ติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่าย 2 โมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ซีลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสามารถส่งเรื่องราวเข้ามาได้ที่ www.sanook.com/ปันฝันปันยิ้ม หรือโทร 086 321 9295
จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน